สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาปั่นกล้วยนะฮะปั่นกล้วยผมใช้3ลูกนะ ปั่นกล้วยนะครับ เมนูครับเมนูสูตรเด็ดของส.สมเกียรตินะ ครับปั่นกล้วยนะครับ ปั่นกล้วยเสร็จนะครับแล้วก็มี นะครับนมสดนะครับเราตวงเลยครับ เอาสัก นี่ครับ นะครับเพื่อให้มัน มีความรสชาติมันนะครับอันนี้เราใส่ นมข้นต่อไปนมสด นมสดนี่อยู่ที่เราชอบหวานไม่ชอบหวานนะครับ
เอาพี่ใส่ไปแล้วนี่
แล้วก็ นะครับ ก็นะฮะ ใส่ลงไปนะผมใส่ไปแล้ว1แก้วนะอันนี้ใส่2แก้วเพราะผมชอบ ออกหวานๆมันๆนะครับ
พ่อ
อันนี้คือนะ <coughs> อันนี้เราก็ทำการปั่น ปิดปั่นก่อนปึ๊บ อันนี้เสร็จแล้วครับต่อไปเราแต่ง หน้าด้วยนะครับ นี่ใส่แก้ว นะครับนี่ปั่นกิน หลายคนนะครับ ดูนะครับโอ้โหสีสันสวยงามตามด้วยช็อกโกแลตราดหน้า นะครับ นะฮะ ดูครับว่าจะน่ากินขนาดไหน ช็อกโกแลตนะครับราดหน้าลงไป แล้วแต่ใครจะชอบ แบบไหน ปึ๊บ นะครับเราก็ช็อกโกแลตราดหน้าเสร็จเราทำการไปนะครับเดี๋ยวเราอุปกรณ์ ไม่ยาก แบบนี้นะครับ ทำลวดลายนิดนึงครับกวนนิดนึง แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตนิดเดียว นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ต่อไป เล่นลวดลายนิดนึงโดยการใช้ เฮลูบอยนะครับสูตรซอสสมเกียรตินะครับมันจะมีหวานจอกหอมกลิ่นกล้วยและหอม เฮลูบอยนะครับ โดยการนะครับ ลงไปครับ เล่นลวดลายนะครับ ผมบอกเลยอร่อยนะครับหวานหอม จืดลงไปนะครับ เกลี่ยเกลี่ยนิดนึงครับ นะครับสูตรซอสสมเกียรติครับ ดูครับลักษณะ นะครับแบบนี้ โอ้ยหกมาหกครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผม
กล้วย
นี่ฮะ สีสันสวยงามแล้วเราก็ชิม ปึ๊บ นะครับ นะฮะแล้วก็ชิม
ถ่ายรูปไอ้ไม้ ถ่ายรูปไอ้
มันหวานหอมมีกลิ่นรสกล้วย นะครับมีกลิ่นรสกล้วยมันหวานหอม บอกได้เลยถ้าใครไม่มาลองไม่รู้
ฮะ
สุดยอดนะครับบอกได้เลยสุดยอดสูตรนี้ นะครับสวัสดีครับ
พ่อแก